สวัสดีครับ เอารถสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเมืองครับ แกนฟิลาโน่ ฮอนด้าคลิก ฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าครับ ยามาฮ่าฟิน สวยครับยามาฮ่าฟินพี่น้องครับมีตัวท็อปครับ พี ซี เอ็กซ์ มือสองครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ สกูปปี้ สกูปปี้ก็งามนะครับพี่น้องครับตัวรีโมทก็มีตัวกุญแจก็มีครับ ยามาฟินสีนี้ก็สวยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยยี่ห้าครับ สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องครับผม เวฟร้อยสิบล้อแม็กสีดำ มีสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง ผมมีแต่ขั้นสวยๆครับพี่น้องครับ มีเวฟร้อยสิบจี้ลวด ครับจี้ลวดสตาร์ทมือ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับ นี่ พี ซี เอ็กซ์ มือสองครับ เดี๋ยวผมติดถิ่มเบอร์โทรไว้เลยครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ